ดูอาหารนี่โอ้โหอาหาร
Happy birthday ใบบุญ
กะมานี่นะ
ใช่ Happy birthday ใบบุญนี่ไง
อ๋อนี่ไง <laughs> นี่ครับ
ที่บอสตกใจอะไร
ว้าว เหลืองแองแสงไม่มีเขียวเลย <laughs>
ฮะ โอ้โหของหวานเพียบเลย
โอ้เน้นแบบเน้นพลังงานมากเลย
กระตุยหยุดแบบใดหยุดพาครอบครัวมาเที่ยวค่ะวันนี้
อ๋อย่าน้ำท่วมอ๋อ
ใครนะ
ย่าแบบไหมเขาว่า มาส่งมาได้ว่าน้ำท่วม
อ๋อที่แม่ตาน้อยแม่ก่
อ๋อ อ๋อ
อย่าโตไม่ทันไงเพราะว่าโดนน้ำท่วม
อ่า
ก็ล้มหมดเลย
อ่า
สวัสดีค่ะกระต่ายนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะคะ
ของใบบุญ อืมแล้วไปไหนล่ะ
ไปแล้วน่าจะไปหาญาติ
โอ้ปวดแขนพอดีเฮ้ย
<laughs>
<laughs> ของ
โอเค เราต้องหาตัวหนีบแล้วไหม โอ้เดี๋ยวมันไม่ได้ตัวนี้จะงอ
อ่า คือต้องหาสายตีออนก็นี่
ใช่สายนี้แข็ง
อ่า ก่อ
อ๋อเด็กๆสวัสดีแล้วไปดูเด็กๆสวัสดีก่อน
อันนี้คือเดี๋ยวใบบุญจะมากินตรงนี้เหรอ
อืม
อ๋อ
เรียนช้าง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคได้เวลาพักเบรกกินอาหารว่างระหว่างนี้นะคะ
ใบบุญใบบุญ
เว้
ใบบุญ
เมเม เมเม
สุขสันต์วันเกิดใบบุญสุขสันต์วันเกิดนะ
อ๋อ
ว้าวว้าว
แก๊งใหญ่มาแก๊งใหญ่มา
อ๋อ
แม่สิงขอนมา
สิงขอนมา
แม่สิงขอนมา
นู่น สิงขอนมา
ใครนะที่ติดแม่สิงขอนน่ะ
แม่เคลัง
ใครที่ติดแม่สิงขอนนะ
เขลาง เขลางใช่ไหม
แม่ของเคลัง
อ๋อเปิ้งกับเขลางมันห้องกี่
แม่เขาเคลาง ห้องกะอ๋อย
อ่า โอ้ยกล้องอยู่บน
อ่อนมั้ง
เสีย
จำแม่ได้ใช่ก่อ
เมื่อกี้เสียงเขลาง
อ๋อเหรอเสียงเคลางเหรอแม่อย่างเงี้ย
อ่า ประมาณนั้นนะฮะ
เรียกแม่
แม
นะฮะแม่เขลางนะฮะ
่ เออ
แล้วนี่คือพ่อของอารีนา
แล้วสิงขอนมาทำอะไรคะรับแขกเหรอ อืมจุบจุบด้วยอาชัย เด็กๆตาเหลือก <laughs> เข้าหา โอ้ใช่ไหมมันเป็นเหมือนแบบว่าเราไม่ต้องบอกเลยว่าตรงนี้มีอะไรนะคะเด็กๆตาเหลือกวิ่งมาจริงๆ
อืม
สมศรีค่ะสมศรีสมศรีวันนี้ติดภารกิจถ่ายแบบอยู่นะคะแม่ Happy Birthday สาวน้อยใบบุญค่ะขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงใช่
เมเมเม
นี่เดี๋ยวเรามาเป่าเค้ก ใบบุญกันนะคะ
อ่าฮะ ประมาณนี้เนาะ
ปกติถ้าช้างไม่ได้มาเจ้าที่จะเอาไปให้พี่ควานที่หลักค่ะอ๋อใช่ไหมคะใช่ค่ะเลี้ยงตกนะคะก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ตอบตรงนี้นะคะก็จะมีแอดมินที่เก็บหลังบ้านเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะส่งข้อมูลไปให้กับสังกุงห้องเครื่องอาหารช้างนะคะแล้วเดี๋ยวสังกุงอ่ะก็จะนำอาหารมาให้พี่ควานเพื่อเอาไปให้น้องช้างอีกทีหนึ่ง
อือฮึ ใช่ครับ
ไปแล้วอาชัยไปแล้วเหรอโอ๊ยอาชัยห้อยอะไรอ่ะ
ใช่ไปแล้ว เฮ้ยห้อยอะไรอ่ะ
อาชัยห้อยอะไรอ่ะ
เฮ้ยคิเมโตะเนี่ย
<laughs> เหมือนอะไรนะกะปิปลาร้าเลย เคน ยกไหมอ๋อ ยกเค้กไปบุญ
ยกเหรอ
ยกไหม
ยกเหรอ ไป
ยกอะ
เดี๋ยวมาจ้างก่อนแหละ
หรือว่ากินด้วยกัน
ยกกะเดี๋ยวก่อนต้องมีกู มีใครอยู่ปุ่นก่อน จะได้ช่วยยก
ไม่มีอ่ะ
ไปดูไหม
เหมือนไม่มีนะ
ยกเลยก็พอเหรอ
ยกเค้กไปบุญใช่ไหมโอ๊ะทำไมมัน ค้างหรือเปล่า
ฮะ เห็นนะ
โทรศัพท์ก่อนขอดูโทรศัพท์ก่อนนะ เหมือนคอมเมนต์ เฮ้อก็
ฮะ อ๋อ เอาเรียบร้อยครับ
เหมือนมันค้างเลยเหรอเดี๋ยวก่อนนะ ค้างไหม หา Facebook ก่อน
มีใครหรือเปล่า
แม่ค้างไหมคะแม่ มือถือค้างไหมคะ
ยกเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมเครื่องนี้ค้างจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเอาใบบุญมา ที่ขันตกช้างนะครับ
อ๋อไม่ค้าง ไม่ค้างแสดงว่าเครื่องค้างค่ะ เครื่องหลวงแม่มันไม่สมประกอบ
เครื่องหลวงเรียบร้อยแล้ว
<laughs> มันไม่สมประกอบค่ะ ค้างเข้าใหม่ก็ได้
มาแล้วใบบุญมาแล้วเปล่า มาแล้วฮะใบบุญเจ้าของวันเกิดนะครับ
ไม่ค้างเนาะไม่ค้างใช่แสดงว่าเป็นที่เครื่องค่ะแม่
เราจะดับไฟไหม
ฮะปิดไฟใช่ไหมปิดพระอาทิตย์หน่อยค่ะ <laughs>
โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เค้กหนู ใบบุญบอกเค้กหนู โอ้ยดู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 
โอ้โอ้ ใจเย็นเย็นใจเย็น
เอาล่ะรู้
อันนี้
ด้วยนะรู้ด้วยนะ
รู้ใช่ไหมมันเกิดเนี่ย
รู้ใช่ไหม
ยกเหรอ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ถือให้มา
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเคนคนเดียวไหม
ไม่ได
ยกคนเดียวไหม้
ยกไม่ได้คนเดียว
เดี๋ยวมันยกจะได้เหรออ่ะไป
ยกไม่ได้ โอเคอ่ะช่วยกันยกหนักนะ
โอ้ ไงบุญมาเร็ว
ใบบุญมา แบ่งเพื่อนด้วยไหมน่ะ
เนี่ยเอาได้
โอ้ยเอาแม่มาร้องเพลงพร้อมกันนะคะนะ
อ่ะ
Happy birthday to
Birthday to you ไม่ร้องเพลงจบกันเห รอ
you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday ใบบุญเย้เย้เด็กน้อย6 ขวบแล
Day to you 6 ขวบแล้วไอ้บุญ้เอ้ย
ว
จะขึ้นป.1 แล้วเนี่ย
<laughs>
6 ขวบป.1 แล้ว
6 ขวบจะขึ้นป.1 แล้วอ๋อมีเพื่อนมาด้วยเพื่อนมาร่วมแจม
อ้าวครบป.1 แล้ว มาสลามาเร็ว
อาชัยโล
ใช่ไหมใช่ไหม
เอาอาชัยมากินด้วยกันเลย อ่ะ
มา
เดี๋ยวกันนะ โอเค
ถือไปเลย ก่อนนะ
Happy Birthday ใบบุญจ้าวันนี้มีเพื่อนมาร่วมยินดีกันหลายเชือกเลย <laughs> อ๋อไอพอเปิดติดโบล้อน่าจังขนาดเลย ให้ตะกร้าแสนชัย หนึ่งใหญ่ค่ะแม่ส่งสลิปมาใน inbox นะคะแม่เดี๋ยวน้องแสนชัยให้มากินตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราส่งข้อมูลให้
น่ารักเลย
กับสังกุงให้เอามาป้อนวันหลังได้ไหม
เมียก็เมียก็ โอ้โหเมียเร็วมาก
โอ้พี่เมย์เบียดน้อง
ส พี่เลี้ยงต้องได้กินเนาะ
พระพี่เลี้ยงพระพี่เลี้ยง
ต้องได้กินนะฮะเมย์บอกว่าต้องได้กิน
นี่อาชัยมาแล้ว
มาแล้วฮะ
โอ้โห
ไม่บุญเหมือนรู้เลยเนาะว่าของฉันเงี้ย
โอ้ ของหนู
ไม่ของหนูเนี่ย
เค้กของหนู
สวะเข็นเลยอะ <laughs> ยกขาห้องเลย
ขอให้ใบบุญสุขภาพแข็งแรงนะอย่าพาพ่อวิ่งบ่อยเด้อ <laughs> วันนี้วันเกิดใบบุญนะ ใบบุญวันเจี๊ยบ
ขอบคุณขนมจีน
ขอบคุณขนมจีนใช่
จากใครนะ ดูไหม
เห็นคุณหมอลุงอยู่
จาก
ขอบคุณ
นี่ก่อนแม่ๆที่อยู่ต่างประเทศป่ะ
บุญขอบคุณค่ะแม่อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่ๆที่ให้ขนมจีนมา
ครับ ขอบคุณเหมือนกันครับผมก็จะกินขนมเส้นนั่นแหละ <laughs> ใครได้ส่งถุงมาเพียถุงเด้อ
อาชัยดู อาชัยดูแก้มต่อยเลยอาชัยแก้มต่อยเลย
โหไปบุญเนาะ
กอดเอางวงโกยอ้อย
ไปบุญเนาะ
โอ้ย วันเกิดหนู เอาวันเกิดหนูใบบุญอ่ะเราจะปิดท้ายกันตรงนี้เลยนะคะแม่
เอาละฮะ
ให้น้องกินเค้ก อย่างอร่อยอร่อย เกรงใจเจ้าของวันเกิดหน่อย
อ่ะไป เคนเดี๋ยวให้เคนก็มาช่วยอยู่กลางๆเลยเดี๋ยวขอบคุณแม่ๆเลย
ฮะ ขอบคุณแม่ๆอ่ะ ขอตั้ง60ไป
โอเค
อ่ะเคนขอบคุณแม่ๆหน่อยว่าวันนี้น้องเกิดวันเกิดน้องใบบุญขอบคุณแม่ๆหน่อย
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ผมครับ
ขอบคุณค่ะทุกคนวันนี้เราจะปิดกันตรงนี้เลยนะคะ
ร้องเพลงหน่อย สักเพลงหนึ่ง
ไหวก็
สักเพลงหนึ่ง
รีบยื่นไมค์มาคืน โอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะและพบกันใหม่ Daily Life One Day วันพรุ่งนี้วันนี้เราปิดท้ายกับเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอเคเราไป
สองกล่องเลยจ้า
เออ